Morning 你好
Morning
Morning กะ มันกี่โมงแล้ว Morning กะอาจารย์
Goodbye. เสียง
พี่ต้องไปทายพระเจ้าสิ
มันเป็นที่หันมันเป็นที่ หันมาหา
สวัสดีค่ะ วันนี้ขาเลาะพามาชมวัด นี่เป็นด้านหน้า สมัยขาเลาะเป็นเด็กๆไม่มีนะคะโซนข้างหน้า นี่เป็นวัด ตรงข้ามวัดก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ เมื่อก่อนที่เป็นเนี่ยสีขาวสีเขียวๆเป็นบ้านพักครูนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ ตรงนู้นก็เป็นอาคารเรียน นู่นสมัยค่ะเราเป็นเด็กๆห้องสุดท้ายนู่น แล้วตรงนี้จะมีบ้านพักครูอีก ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีบ้านพักครู เที่ยงค่ะแล้วก็จะไปทานข้าวที่บ้านครูนะคะ เดี๋ยวพาไปข้างในค่ะ สวยเมื่อก่อนมาไม่ใช่แบบนี้ ต้นโพต้นใหญ่มากดูนี่อยู่ข้างนอกนะไม่ได้ซูมเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ ต้นโพต้นนี้ไม่รู้กี่คนโอบนะคะสองต้น นี่เป็นอุโบสถสร้างใหม่ค่ะเราเป็นเด็กเข้าวัดนี้ค่ะ เปลี่ยนใหม่เยอะเลย ตอนนี้ทำสวยขึ้นเยอะ มีประตูไม้ด้วย
มันรักไทยอย่างน่ะ
มาลักไทย
ที่มารักไทย
อันนี้ปีตู้หนาหน้ายางเกางามเหมือนเดิมแบบเป็นแป้ง
Morning 你好
Morning
Morning กะ มันกี่โมงแล้ว morning กะอาจารย์
Goodbye. เสิร์ช
ปีเราไปทายพระเจ้ามันสิ
มันเป็นที่หันโคมันเป็นที่ หันมาหาเขา
ปีไปทายอันพระเจ้าในโบสถ์เนี่ยพระเจ้ายกเหรอปี อันเอาใหม่ทายในโบสถ์ไปทายในโบสถ์ทางไหนอู้แล้วบอกคนลูกบ้านพระเจ้าทายในโบสถ์ปีในโบสถ์
ภาพวาดข้างบนสวย วัดนี้ที่สมัยขาเลาะเด็กๆนะคะ สวย เมื่อก่อนจะมีแท่นให้พระนั่งตรงนี้นะ แต่ตอนนี้ย้ายมาทางนี้แหละ ปิด ตอนนี้ก็มีพระอยู่ เก้าอี้นี้สวยนะ นี่ย้ายจากฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งนี้
แต่ปีนี้หน้าเปิ้น หน้าเปิ้น
เดี๋ยวไปที่ไหนได้ เลิกงานเที่ยงคืน
ขออนุญาตถ่ายเน้อ ต้นใหญ่มาก กี่คนอ้อมเนี่ย นี่ขาเลาะอยู่ห่างประมาณ 5 เมตรนะ พาเข้าไปดูที่อุโบสถใหม่ สร้างใหม่ สร้างใหม่ สวยมาก ยังสร้างไม่เสร็จ หัวหน้าหมู่บ้านบอกองค์นี้เป็นทั้งหมดนะคะ ต่อไปสร้างเสร็จคงจะสวย ขอบคุณเจ้า นี่ก็จะเตรียมไว้ หลังคาเป็นสีฟ้า เปลี่ยนกับตอนขาเลาะเด็กๆ มาก นี่ก็เป็นกองทรายที่งานบุญ วันลอยกระทงก็จะเอาทรายมาไว้ที่นี่ สี่ทิศ แต่นี่กำลังจะออก ต้นใหญ่มาก 10 คนอ้อมนะเนี่ย เดี๋ยวขาเลาะนับมีกี่ก้าวนะ เริ่มจากตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 22 23 24 25 26 27 29 30 31 32 33 35 36 36 ก้าว สวย เป็นภาพวาด ขออนุญาตถ่าย นี่ก็เป็นหอระฆัง ระฆังเล็กๆ อย่างนี้นะ แต่เสียงดังมากนะ ไปถึงบ้านขาเลาะ นี่ระฆังเล็กๆ นี่นะ เปลี่ยนเยอะมาก สมัยขาเลาะเป็นเด็กๆ มีพระอยู่หลายองค์ ตอนนี้มีอยู่องค์เดียวนั่งอยู่ตรงนู้น โอเคค่ะ คลิปนี้ขาเลาะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ